เช่นอย่างอสุภกรรมฐานอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเป็น เครื่องกำจัด ราคะความกำหนัดยินดี ให้เบาบางออกไปจากจิตใจอย่างนี้ ทีนี้ถ้าใครไม่น้อม สติเข้าไปเพ่ง ร่างกายสังขารอันนี้ให้เห็นเป็นของเน่าของเปื่อยของโสโครกโสกปรก เช่นนี้แหละมันก็ ไม่สำเร็จประโยชน์คือไม่สามารถที่จะทำให้จิตนั้นคลายความรักความใคร่ต่างๆลงได้ มีแต่จะสะสมความรักความใคร่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าไปเข้าใจว่ากิเลสเหล่านี้ไม่มีภัยต่อชีวิต หรือว่า มีภัย